สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ จะมาลื้อ ไม่ใช่จะมาลื้อนะคะ เพราะว่า มาลื้อเอาต้นไม้ออกไปปลูกในสวนคุณตานะคะ ก็มาเจอแก้วมังกรนะคะ ต้นแก้วมังกร ที่ เอามาตั้งแต่ น่าจะเป็นเมื่อสองปีที่แล้วนะจำไม่ผิด เอามาชำเขาไว้นะคะ แล้วก็ลืมไปเลยนะคะ นี่ นี่เขายาว แต่แปลกใจว่าไม่รู้ว่าอะไรเขามากัดกินนะคะ เดี๋ยว ต้องไปเอากรรไกรมาตัด อันนี้ก็ เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เหมือนจะว่าเขาตายพลายก็ไม่น่าจะใช่ เหมือนตัวอะไรเขากัดแล้วก็จะเสียนะคะ นี่ค่ะ รากเขาออกเต็มหมดเลยนะคะ เดี๋ยวก็เอาไว้ตัดชำใหม่ก็แล้วกัน ถ้าเราคิดจะปลูกให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ อันนี้ก็เอามาแต่บ้าน คุณยายนะคะ คุณยายที่อยู่ต่างหมู่บ้าน พันธุ์นี้เป็นเนื้อขาว แต่ รสชาติจะหวานมากเลยนะคะ หวานสนิท หวานถูกใจเลยแหละ ก็ มี สำหรับ แก้วมังกรนี้จะมีหลายพันธุ์นะคะ ปัจจุบันนี้ยังมีพันธุ์ดอก พันธุ์ที่เขาเรียก สีเหลืองนะคะ มาใหม่ พันธุ์สีแดงนั้นก็ อันนี้ก็ไม่รู้จะแน่ใจหรือว่าเชื่อได้ยังไง เพราะว่า เคยมีคนเอามาโพสต์บอกว่า อย่างสีแดงกินแล้วจะ ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ ก็ฟังหูไว้หู นี่ อันนี้ก็เป็นต้น ที่อยู่ในกระถางนะคะชำ ชำอยู่ในกระถาง เขาก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้บะแลงพยอนตัดออกนะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นตุ่มๆนี่ค่ะ ชัดไหมเอ่ย ก็จะเป็น กิ่งที่เขาจะแตกออกมาใหม่นะคะ อันนี้เขาก็จะโอนเอ็น เพราะว่าหนักเกิน อันนี้ถ้าเราขึ้นหลักได้ก็ดีนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ปล่อยไว้นานไม่ได้ดูแลนะคะ น้ำไม่ลดเขาเป็นพืชที่ทนแล้งมากๆนะคะ เหมือนเป็นไม้ในทะเลทรายยังไงอย่างนั้นเลย นี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะ ก็ เดี๋ยวต้องย้ายไปปลูกหาที่ปลูกนะคะ เพราะว่าจะต้องหาหลักให้เขาเกาะเกี่ยว ส่วนตรงนี้บาลังพยองก็จะรื้อออกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเน่าแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า เถา หญ้าอื่นมาคลุมเขาด้วยหรือเปล่า เนี่ยเน่า ส่วนนี้จะขึ้นมาใหม่ตะมุตะมิเลย นี่ค่ะ เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะคะ อันนี้เยอะมาก นี่ค่ะ โคนเขาก็จะผุแบบนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้ตายนะคะ ถึงจะมีเป็นการผุแบบนี้แต่เขาก็แห้งแบบนี้แต่เขาไม่ได้ตายนะคะ เขายังส่งเลี้ยง ยอดเขาได้อยู่นะคะ กิ่งก้านเขายังได้อยู่ โอ้ยแต่มีเพี้ยด้วย อันนี้เดี๋ยวก็คงจะตัดออกหมด ทำไหนๆจะทำแล้วก็ทำให้ดีๆ ก็ตัดเรียงเรียงไว้ก่อน เพราะว่าเราตัดมานี้ไม่ไม่ได้ว่า ได้ทุกข้อได้ทุกต้นนะคะ บางทีตัด ห้ากิ่งเราอาจจะได้ แค่กิ่งเดียวหรืออาจจะไม่ได้เลยนะคะนี่ อันนี้ก็ดึงกระถางออกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็ เป็นกิ่งที่ตายนะคะ ถ้าเราไปปลูกอาจจะเป็นก็ได้ นี่อันนี้ก็ ดึงมานี่ลากยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีรากหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เราสามารถที่จะไปปลูกตรงไหนได้เลยนะคะ อันนี้ยังหาที่ปลูกไม่ได้นะคะเพราะว่าจะต้องทำหลัก ก็จะมีความยุ่งยากมาถ้าเราปลูกไว้กินก็ไม่เป็นไรนะคะ ว่าจะเอาขึ้นต้นไม้ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า นี่ นี่ก็อีกหนึ่งกิ่งนะคะ ยาวมากโละเละ ตอนนี้เราก็รื้อออกมาหมดแล้วนะคะ ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ แต่จะรอดหมดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอง เอาใส่กระถางนะคะ กระถางเดิมๆ ดินแห้งๆ ก็ตรงนี้ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ นานๆช้าๆจะมารดน้ำสักครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ ฝนตกนะคะ ตกพรำๆนะคะ ไม่จากนะคะ ตกไม่แรงตกนิดๆหน่อยๆ ตกเพียงพรำๆเล็กๆน้อยๆนะคะ พอ พอให้รำคาญใจทำงานไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวเราก็ จะลองปลูกแบบนี้นะคะ อันนี้ที่ทำแบบนี้เพราะว่าไปเห็นเขามานะคะ ไปเห็นบ้านที่ ที่เขาชำเกียมปลูกนะคะ ก็ เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะ พอดีเขาออกจากงานก็ เลยคิดจะมาปลูกสวนแก้วมังกรนะคะ ก็เห็นเขา ไปเอาต้นมาแต่บ้านพี่เขา แล้วก็เอามาชำนะคะ ก็จะชำใส่กระถางบ้างใส่ถุงบ้างก็แล้วแต่ว่ามีวัสดุอะไรที่ใกล้มือ แล้วก็หาได้ง่ายๆนะคะ เขาจะชำไว้แบบนี้ แล้วก็ รอให้รากออกถ้าฝนตก เขาก็ จะลงปลูกนะคะ ก็ดีนะคะ ปลูกไว้ แต่ส่วนมากแถบทางบ้านไร่วังพยอมไม่ค่อยมีคนปลูก เพราะว่าเพลี้ยแป้งจะคอยลงนะคะ ถ้ายิ่งสวนไหน ปลอดสารแล้วก็ นี่ค่ะ เห็นเขาชำทีละสี่กิ่งแบบนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็จะทดลองบ้าง อันนี้ก็เป็นกระถางดินเก่าของเขานะคะ ที่ชำแล้วตาย ไม่ไม่รอดนะคะ ดินก็แข็งแข็ง อันนี้ก็เดี๋ยวชำไว้ก่อน เขาเป็นไม้ชอบแดดไม่ชอบอยู่ในร่มซะด้วย อันนี้ก็ ยังท้อๆใจนิดๆนะคะ เพราะว่า ถ้าจะเอาไปลงในสวนคุณตา นี่ต้องใช้กิ่งแบบนี้กิ่งเขาก็ ไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะคะ นี่ นี่แบบนี้กำลังสวยเลย ถ้าเรามีกิ่งน้อยเราก็จะตัดท่อนตรงนี้ได้อีกนะคะอันนี้ก็ มีเยอะนะคะเพราะว่า ต้นพันธุ์มีเยอะ แต่ที่ไม่รู้จะปลูกตรงไหนให้เหมาะนะคะ เพราะ เขาเป็นไม้ที่มีหนามนะคะ มีหนามคล้ายๆตะบองเพชร พอนึกถึงเพลี้ยแป้งลงก็นึกท้อใจ อันนี้ดินดินใต้ร่มไม้ตรงนี้ก็ เมื่อก่อนนี่ไก่ก็จะนอนบนต้นไม้นี้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ผสมกับใบไม้นะคะ นี่ไก่ก็ไม่ได้เลี้ยงมา เข้าสองปีนี้แหละเพราะว่า งูเหลือมกินหมดนะคะ ปีนี้ก็พยายามจะถาง ให้เตียนเตียนเพราะว่าตอนนี้มีน้องชิมิ กับน้องใช่ไหมแล้วก็น้องหนูดำด้วยนะคะ ถ้าป่ารกฝนดีเข้าเดี๋ยวงูจะมาอีกนะคะนี่ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะทำแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวไว้ชำหลัง ลงคลิปเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็จะลงกระถางไว้แบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ